สวัสดีค่ะ วันนี้แม่เปิ้ลเพิ่งเลิกงานมา พ่อโต้งกับน้องน้ำขิงทำน้ำพริก น้ำพริกแซ่บๆไว้ให้กิน น้ำพริกอะไรนะลูก น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกอะไรคะ
อันนี้กบ กบด้วยจ้ากบ
น้ำ
กบย่าง กบย่าง
น้ำพริกหนึ่ง
น้องน้ำขิงกินตับ ตับกบไปแล้วอดเลยอันน้องน้องกบจ้าน้องกบ
แล้วก็มีน้องเป็นคน
โอ้ไปแปลงทางที่อื่นอ่ะกินข้าว
อยากกลัว
อื ม อันนี้ผัก
ผักนึ่ง
ผักต้ม เอ้ยโอ้ยเฮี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 ยน้องน้ำขิงไปเอามาให้แม่บักเขียเฮีย โอ้ยนอบักเขียบักบักเขียบ่ตาย บักเขียมีขา น้ำพริกจ้า น้ำพริก ไก่ต้มเฮ็ดแซ่บ อืม เลิกงานมาเนี่ยเพิ่งเลิกงานจ้ะ เรามากินเลย อืมยั่วๆเลยจ้ะยั่วๆอืม
เราเห็นคลิปตอนกลางคืน เราเห็นคลิปตอนกลางคืนจะนอนหิว
อืม อืมยั่วๆยั่วๆแซ่บแซ่บขาต้อยขาต้อยอืม อืมแซ่บแซ่บน้องน้ำขิงอยากกินน้ำเลยจ้ะ
ยำยำ
ไปแปรงฟันดีๆอ่ะ
อ้าวอยากกิน
อืมแซ่บแซ่บยั่วๆอันเนี้ย
ดอกไม้
อันนี้หน่อไม้ต้มสดของยายนิดสลิดติดติดเด้อจ้ะเนี่ยหน่อไม้ต้ม
มันเหมือนกุ้งมันเหมือนลุงกุ้งแรปเปอร์
อันอันนี้อะไรนะลูก เห็ด
อันนี้เห็ดอุ้ยหนูยังไม่ได้กินเห็ดเลย
อันนี้อันนี้ เห็ดออรันจิ
ไม่อยากกินอ่ะอยากกินเห็ดอ่ะ
อืม
ได้
ไปไปค่ะ
ได้ไหมอยากกินเห็ด
ให้น้องจืด
อุ้ย
อืมโป๊ะ
ขอโทษขอโทษ
โป๊ะ อันนี้อย่างก่อนเนี่ย ผักอีหยังก่อนเนี่ย
ผักปัง
ผักปังจ้ะผักปัง
ผักปังสุดปังอ่ะปังปังกินแล้วปังปังอ่ะ
อุ้ยแซ่บอุ้ยอ้ายน้ำพริกแซ่บอ่ะน้ำพริกอีหยังก็อ้ายเนี่ย
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกนุ่มปลาแดก บ้านหลังนี้กินปลาแดกด้วยจ้ะขาดปลาแดกบ่ได้
อยากกินอันนี้อยากกินอันนี้
อืมอืมโอ้น้องน้ำขิงแปลงแควเราต้องไปแปลงใหม่เด้
อืม
น้องน้ำขิงกินกิน น้ำพริก น้องน้ำขิงกินก็โอ้ยน้ำลายหย่อยเลยค่ะ อืม
อืม มีต้มด้วยนะต้ม กระดูกอ่อนหมู
ต้มกระดูกหมูอูอร่อยมาก
อันนี้หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้อันนี้
อืมหน่อไม้ยะนิดต้ม
อันนี้อันนี้พ่อ
หน่อไม้ต้มสดเด้อจ้าเนี่ย
อันนี้อร่อยนะกระเจี๊ยบ
เออแซ่บแซ่บเมื่อทุกอย่าง อันน้องน้ำขิงมากินหมองนี้ให้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดิ มาทางนี้
เอาจานก่อน
แม่ไลฟ์สดเหรอ
เออ อืม เบิ่งเนี่ยจ้ะอุ้ยเฮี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 ยโอ้ยเฮีย
กินได้
โอ้ยเสียดายเด้
แม่ขอกิน
จะไม่
เฮียเฮีย
กินเลยนะ
ทุเรียน
ได้
เฮียเฮียเฮีย อืมยั่วยั่วอืม
แอปเปิ้ล
น้ำน้องมันเขียนกับมากินน้ำจ้ะ เป็น อืม แซ่บแซ่บ เอา
เอาน้ำเห็ด
แม่แม่อันนั้นน้องน้ำขิงก็กินเป็นแล้วเนี่ย ยั่วยั่วเลยน้องน้ำขิงกินยั่วยั่วไหนยั่วยั่วดิน้ำขิง
นี่
น้องน้ำขิงกินยั่วยั่วอ้ามโอ้ยน้องน้ำขิงเนี่ย เอาอีหล่าคือบ่กิน ตอนนั้น ตอนแม่บ่ทันได้มาถึง
หนูไม่รู้
ว้ายกับของกับเบิ่งดีๆตัวลูก
ก็ว่า ก็ว่ามันมีเห็ด หนูเห็นหน่อไม้
อืม โอ้ยยั่ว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 เลยค่ะเด้อนี่กินคำสุดท้าย กินคำสุดท้ายแล้วเด้อ เราสิไปตั้งใจกิน โอ้โหยั่วยั่ว โอ้ยั่วยั่วเด้อค่ะเด้อนี่ยั่วยั่ว อืม ก็ บ่อ้วน อืมครับ อืมแซ่บครับ อีกคำนึง อันนี้เขาเอิ้นว่าผักหยังก็อ้ายเนี่ย
ไหน
เออ
อืม
กระเจี๊ยบ
บวบ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบใหญ่ อืม กระเจี๊ยบใหญ่เด้อจ้ะ โอ้ยั่วยั่วเลย
ต้มจืดใส่กันด้วยนะใส่กัน
อืม
เห็ด
อืมฮะ
บางเผ็ด
อืม
เพิ่งแกงฟันเมื่อกี้อยากกิน
อืม นี่ล่ะแปรงฟันเมื่อกี้มากินไม้แปรงฟันใหม่เหรอ อืมแซ่บแซ่บ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอโตกินก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ว่าครั้งหน้าสิกินหยังแซ่บๆเด้อบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมฝากช่อง น้องน้ำขิงเด็กแต๋วแมวแน่เด้อจ้าบ๊ายบาย